พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมลุยดง ชุมตะบง แม่วง ลาดยาว ดูขุดลอกคลอง ขยายอ่างเก็บน้ำ เชื่อมคลอง ดงตาแวน คลองช้างแทง คลองน้ำขุ่น พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิทูล คลังพลอย ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร้อยตำรวจโทพิทักษ์พันงิ้ว เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และคณะช่างจากกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เข้าพื้นที่สามอำเภอ ชุมตะบง แม่วง ลาดยาว เพื่อดูปัญหาภัยแล้ง เร่งขุดลอกคลอง ขยายอ่างเก็บน้ำหลายแห่งในหลายพื้นที่ที่บ้านหนองเตย หมู่หนึ่ง ตำบลสร้อยละคร อำเภอลาดยาว ไปดูสภาพคลองดงตะแวน ที่จะเชื่อมต่อไปถึงสระน้ำที่วัดศรีอุทุมพร ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองนครสวรรค์ โดยคลองดงตะแวน รับน้ำมาจากคลองขุนลาด ไหลต่อไปถึงคลองวังม้า ไปลงจังหวัดอุทัยธานี อีกทางหนึ่ง มีนางสาวชุติมาเสรีรัตน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอลาดยาว พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ดาวเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยละคร นายประนอมสารไก่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังม้า บรรยายสภาพปัญหาในพื้นที่ และขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ช่วยขุดลอกคลองดงตะแวน เป็นระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร รวมทั้งทำบ่อพักให้น้ำตกตะกอนในพื้นที่อีกสองไร่ จากการเข้าดูพื้นที่และรับทราบสภาพปัจจุบัน ปัญหาพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ให้กองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะช่างประสานงานกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในเขตพื้นที่และกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ทั้งหมด เพื่อจะนำคณะเข้ามาทำการสำรวจออกแบบ รวมทั้งประมาณการค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อทำโครงการและเสนอขออนุมัติไปยังสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อขออนุมัติงบประมาณ
อ๋อถึงนู่นโทษครับ
ไล่ระดับ เข้าใจไหมหมายว่าน้ำเนี่ยสามเมตรมันเข้ามา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมน้ำเข้ามา
จ้อยเมื่อวานเนี่ย
ต้องไปถึงสระ
ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องสามเมตรไปเท่าไหร่
ผมใช้น้ำมันเยอะคนใช้เยอะ
สามเมตรไปเท่าไหร่ ไหนไปไหนอ่ะ
ใครคะ
คนขอตังค์
นายก
นี่ไง
โน่นโน่น
ครับครับครับผม
อันนี้จะไปเท่าไหร่
ก็เอาเท่าเท่าปากก้นคลองเลยครับ
ไปกี่กิโล
ยาวครับโอ้
ไปถึงกี่กิโล
เก้าเก้ากิโลเก้ากิโล
เก้ากิโล
เก้ากิโลครับ
ทีนี้
เก้ากิโลครับ
ไปถึงไหนเนี่ย
มาวัน
จนถึงวัดดงตะแวน
ถึงวัดดงตะแวนนะครับ
ถนนลาดยาง
ทีนี้มันอย่างนี้มันดูระดับ
ทางครับ ที่วัดเลย
เออมันจะไปกี่กิโลเนี่ยมีฝายอีกไหมเนี่ย
ไม่มีครับใต้นี้ไม่มีเลย
คลองยาวเลย
คลองยาวเลยแต่มันมันจะเป็นป่ามันจะพืชอย่างเงี้ยมันน้ำมันไหลไม่สะดวก
ป่ามันรกครับ
ถ้าป่ามันรกแล้วมันคลองมันก็จะแคบ
คือไม่ใช่อะไรเราดูแล้วถ้าถ้าตรงนี้เราเราคลองเราต่ำไปลึกสามเมตรเนี่ย แล้วไปถึงดงตะแวนไอ้ทางโน้นมัน
จะสูงหรือต่ำกว่านี้
คือทหารเขาลอกด้านล่างไว้เยอะแล้วลอกจากอ่างขึ้นมา
อ่างขึ้นมาถึงไหน
ถึง
ถึงวัดยังโทนครับ
ถึงวัดยังโทนเลย
แล้วเขามีโครงการจะลอกตรงนี้เปล่า
ไม่มีไม่มี
เช็คจากใครไปเช็ค ของของทหารใช่ไหม
ครับของทหาร
ไอ้นั่นอ่ะ
ไม่มีของช่างแก้เขาอยู่ไม่มี
จริงจริงๆครับนายนายจริงๆอ่ะปีที่แล้วเนี่ย
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำ
ก่อน
ครับแค่นี้ประมาณสองโลจากป่า
จะถูกไงเล่นจากแคบไปก่อน ใช่ไหมมันจะได้ไม่มีปัญหาเอาบูมยาวมาเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องที่ชาวบ้าน
มันสองเส้นมันล้อมหากันนะพี่
คือถ้าขยายเนี่ยถ้าเราขยายเนี่ย
อันนี้ไม่ได้
มันจะต้องให้ชาวบ้านอุทิศก่อน ถูกไหมเพราะมันจะต้องเอาดินขึ้นมาเยอะ แต่ถ้าเราเอาบูมยาวคุยขึ้นมาแล้วอยู่ในขอบเดิมอ่ะมันไม่มีปัญหาในเรื่องชาวบ้าน ถูกไหม นะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเอาบูมยาวมาลงนี่นะเก่ง
ครับจากตรงนู้น
จัดจัดคิว จัดคิวบูมยาวมาลงที่นี่สองกิโล นะอันนี้คุยเอง นะ ไอ้ส่วนข้างหน้านั่นก็หนึ่งไร่ ใช่ไหมสองไร่ สองไร่ ท่อลอดสามแถวแล้วก็ลึกสามเมตร
ใช่ไม่ใช่เราต้องออกรอบเลย
ขอเลยนะ ก็ไม่ก็เข้าโครงการพร้อมกับไอ้ตัวนู้นไปเลยไม่ล่ะแล้วก็มาขอ
และหล่อเลี้ยง ทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิต ยังพอเพียง